สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟนะครับ วันนี้ไม่มีอะไร unbox ให้เลย แต่ว่าอยากจะมาเล่าเรื่องราวของกาแฟว่าอุปกรณ์กาแฟแบบไหนที่ปาล์มเลือกใช้แล้วจบนะครับ อย่าเสียเวลากับการที่จะต้องเสาะหาเองว่าอันนี้ดีหรืออันนี้ไม่ดีนะครับ ปาล์มขอแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่าปาล์มเลือกอะไรมาใช้บ้างนะครับรวมถึงท้ายคลิปนะครับ ปาล์มจะแชร์เมล็ดกาแฟนะครับว่าเมล็ดกาแฟแบบไหนที่ปาล์มชอบ สี่ แบบ สี่ โทน สี่ character นะครับ อาจจะเป็นเมล็ดในใจเพื่อนๆในอนาคตก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งส่วนประกอบหลักของการชงกาแฟจริงๆ แล้วมันมีทั้งหมด สาม องค์ประกอบนะครับ ก็คือ หนึ่ง อุปกรณ์การชงกาแฟนะครับ ข้อ สอง ก็คือเมล็ดกาแฟ แล้วก็ข้อ สาม ก็คือกระบวนการการชงกาแฟ วันนี้ปาล์มขอแชร์เฉพาะข้อที่ หนึ่ง และข้อที่ สอง ก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์การชงกาแฟที่ปาล์มชอบ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เมล็ดกาแฟนะครับมีอะไรบ้าง ปาล์มมั่นใจเลยอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อนๆต้องชอบมากแน่ๆนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเครื่องสกัดกาแฟนะครับ เครื่องสกัดกาแฟจริงๆแล้วปาล์มมีในใจแหละว่าอาจจะเป็น Flair อาจจะเป็นเอาร็อกซึ่งสองตัวนี้ครับสามารถสกัดกาแฟให้มีรสชาติเข้มข้นโปรไฟล์ของกาแฟได้ตรงมากๆนะครับ ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัวเครื่องสกัดกาแฟแบบไฟฟ้าเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินหรือทรัพยากรของเราหลายหลายหมื่นเลยเพื่อจะได้ให้ได้รสชาติแบบแบบเดียวกันนี้นะครับ ปาล์มก็เลยโฟกัสที่เจ้าตัว Espresso Machine ที่เป็น Handcraft ใช้มือสกัดนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง ตัวก็จะเป็น Flair กับ Rock นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆ moment นั้นก็คือปาล์มตัดสินใจเลือกว่าอาจจะเป็นเจ้าตัว Flair ก่อนแหละ เพราะว่ามีคนใช้เยอะนะครับ ส่วน Rock จริงๆก็มีคนใช้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนๆปาล์มยังไม่ได้ใช้ตัวนี้ปาล์มอาจจะไม่มี community ที่จะแชร์ข้อมูลหรือ experience ปาล์มก็เลยเลือก Flair ซึ่งหลังจากที่ซื้อมันมาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเจ้าเครื่อง Flair เครื่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย จากรสชาติกาแฟตัวเดียวกันที่ใช้เครื่อง Home Use ธรรมดา สองถึงสามพัน บาทนะครับ ในการสกัดเนี่ยรสชาติมันแตกต่างกันมาก บาริสต้าร้านหนึ่งเคยบอกปาล์มว่าถ้าจริงๆใช้ Home Use เนี่ยรสชาติของเจ้าตัวเมล็ดกาแฟมันจะออกจืดๆนะ ตอนนั้นปาล์มก็ไม่เข้าใจหรอกว่าจืดมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อลองมาสกัดกาแฟแล้วเนี่ย แล้วลองกินเอสเปรสโซ่ช็อตที่มาจากเครื่อง Flair เนี่ย มันให้รสชาติแบบถ้า fruity ก็คือ fruity เลย ถ้าแบบ floral ก็คือหอมมาเลย หอมเตะจมูกเลย ปาล์มประทับใจมากสำหรับเจ้าตัว Flair Espresso นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ในการพกพาได้ด้วย ปาล์มสามารถพกพาเจ้าตัว Espresso Machine ตัวเนี้ย ไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้เที่ยวไหนก็ได้ที่มีแค่กาน้ำร้อนก็ทุกอย่างก็จะจบเลยนะครับ ก็สามารถได้ดื่มกาแฟที่เราชอบดีๆทุกๆวันเนี่ยมันแบบ happy มากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมี plan ที่อยากจะซื้อเจ้าตัวร็อกแหละ มันก็ยังคงติดอยู่ในใจแหละว่ารสชาติของร็อกเป็นยังไง การที่เราจะต้องกางมือแล้วก็บีบมือเป็นยังไงก็ก็สะสมเงินกันไปเนาะ เรื่องกาแฟมันไม่มีวันหยุดอยู่แล้วนะฮะ ถัดมานะครับก็เป็นเจ้าตัวกาน้ำร้อนนะครับ ซึ่งกาน้ำร้อนเนี่ยครับ การที่จะทำกาแฟให้คงเส้นคงวาได้เนี่ยครับ ก็จะมีอุณหภูมิของน้ำเป็นส่วนประกอบ ว่าเราเนี่ยสกัดกาแฟด้วยอุณหภูมิน้ำที่สูงเกินไปหรือเปล่า ทำให้รสชาติกาแฟเพี้ยนหรือเปล่า หรือว่าอุ่นเกินไปหรือเปล่า สกัดกาแฟเนี่ยรสชาติไม่ออกหรือเปล่า มันก็อาจจะต้องมีเจ้าตัวกาน้ำร้อนนะครับ ซึ่งสิ่งที่ปาล์มแนะนำก็คือเจ้าตัว Timemore นะครับ ปาล์มเห็นของเพื่อนปาล์มเนี่ย ตอนแรกปาล์มไม่ได้มีความที่จะอยากได้มันเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเห็นของเพื่อนแล้ว เห็น Timemore ที่มันทำได้ควบคุมอุณหภูมิเนี่ยของใครก็ทำได้ แต่มันมี touchpad ที่เรากดสไลด์เหมือนเราสไลด์ Mac หรือ pad ของคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อควบคุมอุณหภูมิของน้ำได้เลย สไลด์ขวาก็สูงขึ้น สไลด์ซ้ายก็ต่ำลง มันทำให้แบบว่าเออ กาแฟมันก็ดูมีเทคโนโลยีเหมือนกันเนาะ ก็เป็นกาน้ำที่น่าลงทุนเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ทรัพยากรถึงเนาะ ก็ไป Timemore เลยครับ ปาล์มแนะนำ ถัดมานะครับ เจ้าตัวที่สามนะครับ ก็คือเครื่องบดกาแฟนะครับ เครื่องบดกาแฟนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการบดกาแฟให้มีชิ้นเล็กๆ เหมือนวัตถุดิบที่เราเตรียมเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเราสกัดกาแฟแล้วเนี่ยกาแฟมีใหญ่บ้างเล็กบ้างผงบ้างแบบเนี้ยพอเราเราสกัดกาแฟเราก็จะได้รสขมบ้างหรือว่าจืดบ้างรวมกันอยู่ในแก้วแก้วเดียวกันแต่ถ้าเราสามารถหั่นเจ้าเมล็ดกาแฟเนี่ยได้ไซส์เดียวกันเลยเนี่ยเราสามารถปรับจูนหรือว่าเล่นรสชาติของกาแฟได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราอยากให้มันขมขึ้นเราอาจจะต้องบิดให้มันละเอียดถ้าละเอียดขึ้นการสกัดก็จะมากขึ้นอาจจะทำให้มันขมขึ้นบอกว่าขมไปเราอาจจะปรับให้เป็นเมล็ดไซส์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วอะไรล่ะที่ปาล์มเลือกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในใจเนี่ยตอนที่จะซื้อเนี่ยมีทั้งสองตัวนะครับก็คือหนึ่ง Kinu นะครับซึ่งเขาก็จะเป็นเบอร์ต้นๆของการทำเอสเปรสโซ่อยู่แล้วนะครับกับตัวที่สองนะครับ Comandante นะครับ Comandante เนี่ยเขาก็จะมีความดีไซน์ที่สวยงามนะครับมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ มีกลิ่นที่ชัดเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ หลังจากที่ปาล์มไปลองใช้ทั้งสองตัวมาแล้วนะครับ Kinu ก็จะให้ body ที่เยอะกว่านะครับ การบดเนี่ยจะใช้แรงเยอะกว่า แต่ว่าบดแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีก็เสร็จแล้ว แต่ส่วน Comandante นะครับ ปาล์มใช้ในการบดเอสเปรสโซ่เนี่ยใช้เวลานานกว่า ประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่งในการบดเอสเปรสโซ่ปาล์มใช้ สิบ คลิกเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ได้มานะครับก็คือความหอมของเจ้าเครื่องบด Comandante เนี่ยครับ มันมีกลิ่นที่แบบฟุ้งกว่าหอมกว่า ตั้งแต่เริ่มบดยันสกัดเนี่ย ถ้าเรื่องกลิ่นนะครับก็ต้องให้ Comandante ปาล์มสรุปเลยแล้วกันว่าปาล์มเลือก Comandante เพราะว่า หนึ่ง เรื่องกลิ่น แล้วก็ สอง เนี่ยพอปาล์มเป็นคนดื่มกาแฟ drip ด้วย ใครเนี่ยชอบ drip กาแฟเนี่ยก็ต้องเลือก Comandante ซึ่งจริงๆ Kinu ก็จะมีเฟืองสำหรับ drip ด้วยเนาะ แต่ว่าปาล์มอยากซื้อทีเดียวแล้วก็จบเลยก็คือซื้อ Comandante ได้เอสเปรสโซ่ชอบกลิ่นหอม ปาล์มชอบเหมือนกัน แล้วก็ serve need ของปาล์มนะครับว่าปาล์มชอบกาแฟที่เป็น drip ได้ด้วยเอสเปรสโซ่ได้ด้วยก็เลยเลือก Comandante ถัดมานะครับเป็นอุปกรณ์สุดท้ายนะครับที่มีความจำเป็นกับเรามากๆก็คือตราชั่งนะครับ ตราชั่งเนี่ยปาล์มก็เลือก Timemore เหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาแถมตอนที่ผมซื้อ Flair นะครับเขาแถม Timemore มาให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะแถมแล้วเพราะว่าเขาลดราคาลงเขาตัดของแถมออก แต่อุปกรณ์ในการชั่งกาแฟนะครับก็สามารถใช้ของจีนได้แหละ สามร้อย สี่ร้อย กว่าบาทเมื่อก่อนมันก็ใช้ มันก็ยังคงใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกแล้วมันชุดตั้งชุดครบเซตแล้วมันสวยมาก เพราะว่าปาล์มใช้ Flair สีขาวเนาะแล้วก็ตาชั่งสีขาวก็จะ match กันปาล์มก็เลยแนะนำว่าเป็น Timemore แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของอุปกรณ์กาแฟที่ปาล์มแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งอย่าหลงทางนะครับ ถ้าหลงทางเนี่ยคุณอาจจะไปสเปะสปะในการใช้เงินซื้อตัวนี้ลองดีกว่า ตัวนั้นลองดีกว่า ตัวนู้นลองดีกว่า อันนี้ปาล์มลองมาให้แล้ว ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่เพื่อนๆจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับพูดเรื่องอุปกรณ์ไปแล้วนะครับปาล์มก็อยากจะมาพูดเรื่องเมล็ดกาแฟ ซึ่งเป็นใจความหลักในการชงกาแฟนะครับ การเลือกกาแฟที่ดี รสชาติที่ดี เราก็จะได้ความรู้สึกดีๆ ความประทับใจดีๆของเรานะครับ กับเจ้าตัวกาแฟ ปาล์มยก สี่ ตัวมาที่ปาล์มจะเรียกว่าแบบจตุเทพเลยแหละ สี่ ตัวนะครับ ซึ่ง สี่ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นโทนช็อกโกแลต base โกโก้ base นะครับ ชื่อเจ้าตัวคาโลนะครับ เป็นเมล็ดกาแฟ signature ของเขานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวคาโล หกสิบหก นะครับ ก็จะเป็นช็อกโกแลต base นะครับ มีรสชาติแบบโกโก้ มีมีความเข้มของกาแฟ ที่จะเอาไปทำลาเต้ก็ได้ จะเอาไปทำ Dirty Coffee ก็ได้นะครับ อันนี้อร่อยมากๆนะครับ เป็นตัวแรกที่ปั๊มแนะนำเป็นเจ้าตัวคาโล ตัวถัดมานะครับ เป็นเมล็ดกาแฟตัวที่สองนะครับ ที่จะเป็นโทนที่เพื่อนๆกาแฟเขาอาจจะเรียกว่าฟรุ้งฟริ้ง ก็คือดื่มแล้วรู้สึกว่ามีกลิ่นดอกไม้หอมๆนะครับ จะเอาไปทำอเมริกาโน่ ซึ่งในโทนที่ปั๊มชอบกินอเมริกาโน่ตัวนี้ปั๊มชอบดื่มเย็น พอเวลาดื่มเย็นเนี่ยมันจะมีความสดชื่น แล้วก็จะมีกลิ่นอบอวลของดอกไม้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเอธิโอเปียของยี่ห้อคุณพ่อคอฟฟี่นะครับ ก็ลองไปสั่งเขาดู ถัดมานะครับ จะเป็นโทนแบบ fruity fruity หน่อยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Strawberry Field นะครับ ให้รสชาติไม่ได้เป็นสตรอเบอรี่จ๋าแหละ แต่เราสัมผัสได้ว่ามันเป็นแบบแยมสตรอเบอรี่ก็เป็นอเมริกาโน่เหมือนกันนะครับ ชงอเมริกาโน่เย็นอร่อยมากๆนะครับ โทนแบบสตรอเบอรี่แบบเป็นรสชาติผลไม้ที่ชัดเจน ทำให้แบบไม่ต้องคิดซับซ้อนว่า เอ้ย เป็น tropical fruit เป็นนู่นเป็นนี่ ก็คือเป็นแยมสตรอเบอรี่เลยจบเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวตัวนี้นะครับ เป็น Strawberry Field ของโรงคั่วปีดา ถัดมาเป็นไฮไลท์ตัวสุดท้ายเลยนะครับ เป็นโซนประเภทแบบหมักบ่มนะครับ ดื่มเป็นอเมริกาโน่ก็จะได้โทนแบบวิสกี้ ดื่มเป็นลาเต้ก็จะได้โทนแบบไอศครีม rum raisin นะครับ ซึ่ง ปั๊มบอกนิดนึงนะ ถ้าผสมนมข้นไปหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ อันนี้จะเป็น rum raisin ของแบรนด์ The Summer นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบไอติม rum raisin เนี่ย แบรนด์นี้ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น สี่ กาแฟจตุเทพของปั๊มแหละ ปั๊มชอบ สี่ ตัวนี้มากๆ และเพื่อนๆล่ะครับ มีกาแฟที่ชอบไหม หรือมีอุปกรณ์อะไรที่แนะนำไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เรามาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าเอ้ยอยากจะแนะนำตัวนี้จัง อยากจะแชร์ให้ปาล์มจังว่าตัวนี้อร่อยก็รบกวนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็จบสรุปอุปกรณ์กาแฟนะครับ พร้อมทั้งเมล็ดกาแฟนะครับ ใครที่ชอบเรื่องราวของกาแฟนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวของกาแฟนะครับ บ๊ายบาย